มนน่แค่วันที่สเท่านั้นเองดี่เป้นไงบฮ้าฮ้เฮ้เฮสเฮ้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 วันเี้เฮ้เี่เฮ้เน้เ้เฮ้เอ้เฮ้เฮสเฮ้าฮ้เฮ้้เ้ เป็นไงบ้างเนี่ยหนูว่าคุณพี่ผอมลงมานิดนึงบ้างหรือกระชับขึ้นกระชับขึ้นค่ะเพราะว่าเอาเข้าจริงอ่ะเราก็ผอมมาระดับนึงแล้วแต่ไม่กระชับอ่าอ่ายยโทษิหิงเห็นแล้วเท่มากเท่มากแต่อันเนี้ยเริ่มแล้วเริ่มมีเริ่มมีกล้ามเริ่มมีเริ่มมาอันนี้ที่ชัดเจนก็คือว่าเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนยันยันเออมีหนูมีรูปบีฟอร์เตอร์เดี๋ยวเอาสาเร็จกว่านี้แล้วเดี๋ยวหนูขอขอโชว์หรือขอประจานลูกค้าว่าลูกค้าทําได้เนาะแบบนี้ดีกว่า ทำได้ทำได้ทุกคนทำได้ค่ะพี่ผมทำได้ทุกคนทำได้จริงๆอ่าตอนนี้<อ>คุณพี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ47ปีคะ่ะเนี่ย47เนี่ยขนาดมาเรากรู้สึกสมองดีขึ้นสมองปลอดโปร่ดีขึ้นจากเดิมที่เราเป็นแพนิี้ไม่ได้ขับรถนานมากแล้วเป็นปีกับ2ปีแต่พอเรามาออกกําลังกายที่มันแบบ คือที่มันได้เหงือตาดอะเออคือมันมันมันทะลุไอแตกเออมันแบบเฟรชเฟช่ได้แหกปากเสียงดังได้เตะต่อยดังๆอะไรเงี้ยสุดสุดมันรู้สึกสดชื่นขึ้นมันเกี่ยวกับอันนี้ด้วยนะจริงอ่าใช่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 ดีขึ้นเลยค่ะขับรถมาเรียนได้สบายเลยได้ใครมาจากไหนคะเนี่ยมาจากพันท้ายนอร์สิงห์จากนี่ก็ประมาณยี่สิบกิโลยี่สิบกิโลเนาะอ่าได้ค่ะขอบคุณคุณพี่ภาาค่ะสวัสดีค่ะ